สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูแจ๋วค่ะ
กลับมาพบกับคุณครูกิฟต์และ ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้นะคะ คุณครูกิฟต์กับคุณครูแจ๋วมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำหลายกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอาหารเลยครูแจ๋วมีอะไรมาฝากเด็กๆคะวันนี้
วันนี้ครูแจ๋วมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ
ชื่อนิทานเรื่องอะไรคะ
ข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง
แต่วันนี้ครูกิฟต์มีความลับมาฝากเด็กๆเพิ่มเติมด้วยนะ นอกจากเรามีนิทานสนุกๆแล้ว วันนี้เรายังมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์ให้กับเด็กๆด้วย แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมารู้ว่ากิจกรรมเซอร์ไพรส์วันนี้มีอะไรนะคะ เด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
นิทานเรื่องข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เรื่องโดยพรอนงค์นิยมค้า ภาพโดยพัทธีดาประสานทอง คืนหนึ่ง พ่อแมวเรียกประชุมลูกบ้าน วันหยุดคราวนี้เราไปเที่ยวป่ากันดีกว่าชัยโย ไปเที่ยวป่าไปเที่ยวป่า สัตว์ทั้งหลายพากันดีใจที่จะได้ไปเที่ยวป่า เราจะเอาอะไรไปกินกันนาน พวกเราไปเที่ยวทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง เมียวเมียว ห้องห้อง อูดอูด อีดอีด จิตจีด จิบจิบ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังนิทานแล้วสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ นิทานจบแล้วแต่กิจกรรมของเรายังไม่จบนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊ฟกับคุณครูแจ๋วมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วย
วันนี้นะคะครูแจ๋วกับคุณครูกิฟต์นะคะ มีอาหารดีมีประโยชน์มาฝากเด็กๆด้วย เรามาดูสิคะว่าวันนี้อาหารดีมีประโยชน์ของครูแจ๋วกับครูกิฟต์เป็นเมนูอะไร เมนูอะไรคะครูกิฟต์คะ
ไข่เจียวแสนอร่อยนี่เองนะคะ
วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้เลยนะคะ ก็ต้องมีไข่และไข่ที่คุณครูเลือกใช้ในวันนี้ก็คือไข่ไก่นะคะ นอกจากไข่แล้วก็ยังมีผักที่มีประโยชน์อีกหลากหลายนะคะ เช่นมะเขือเทศ แครอท ต้นหอม และผักชีนั่นเองค่ะนะคะ ผักต่างๆนะคะ มีประโยชน์มากเลย เด็กๆสามารถนำมาทำในไข่เจียวของเราได้ นอกจากผักแล้ว เครื่องปรุงก็สำคัญ วันนี้คุณครูแจ๋วมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
เครื่องปรุงของครูแจ๋วนะคะ มีซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำมันพืชนะคะ ใช้สำหรับเจียวไข่นะคะ และเมื่อเด็กๆเจียวไข่เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะ ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยอร่อยเชียวค่ะ
อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
ครูกิ๊ฟค่ะอันดับแรกเราจะทำอะไรก่อนดีคะ
เราก็ต้องนำวัตถุดิบทั้งหมดของเรานะคะ ไปล้างนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องปอกเปลือกผักนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นคนช่วยนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกผักเสร็จแล้ว ก็ต้องนำผัก มาหั่นใช่ไหมคะ
หั่นค่ะ
หั่นเป็น
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆทำเองได้ไหมคะครูแจ๋ว
ทำได้นะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อื
เพราะว่ามีดอาจจะบาดมือได้ค่ะ
ม ค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยใช่ไหมคะอ่าคลุกผักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้เลย เพราะว่าผักทุกผักล้วนมีประโยชน์นะคะ
เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงคะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณกิฟต์ค่ะ
อ๋อ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้น่าทานมากๆเลย
เป็นไงคะ เก่งมากเลย
นะคะอ่ะเดี๋ยวครูกิฟขออนุญาตต่อเป็นขั้นตอนต่อไปเลยเนาะหลังจากที่เราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าผักที่หน้าตารับประทานแบบนี้นี่เองนะคะ
อันดับต่อไปนะคะครูกิฟต์เราจะทำยังไงกับไข่ดีคะ
เราจะต้องเอาไข่มาตีก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่สักกี่ฟองดีคะคุณครูแจ๋ว
สามฟองเลยค่ะ
สามฟองนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆช่วยคุณแม่ที่บ้านได้เลยนะคะ โดยการเริ่มตอกไข่ทีละฟองนะคะ อ่ะฟองที่หนึ่
ฟองที่หนึ่งค่ะเอาเปิดไฟให้กันนิดนึงค่ะครูกิฟต์อ่า
ง ได้ค่ะ ต่อไป เด็กๆช่วยครูกิฟนับด้วยนะว่าครบสามฟองหรือยัง
สองค่ะ
สองแล้ว
ต่อไปนะคะฟองที่
สามนะคะสามเลย
ค่ะ
อ่าครูกิฟตอกไข่ครบสามฟองแล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปครูแจ๋วจะเป็นคนช่วยครูกิฟแล้วก็เด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้เครื่องปรุงมันจะใส่อะไรบ้างคะครูแจ๋ว
ใส่เครื่องปรุงนะคะ อ่า อ่ะครูกิฟตีนะคะเดี๋ยวครูจะเป็นคนใส่เครื่องปรุงให้นะคะ
ได้เลย
อันดับแรกเลยนะคะซีอิ๊วขาวนะคะเด็กๆอึ๊บนะ เราใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ
อ๋อซีอิ๊วขาวใส่เยอะมากไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะเค็มใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะคะ
ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะรสชาติก็จะกลมกล่อมนะคะ อ่าใส่นิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณกิ๊ฟคะ
ได้เสร็จแล้วก็ตีไข่ได้เลยนะคะเด็กๆใช้ส้อมนะคะตีไข่ได้เลยเนาะตีประมาณเท่าไหร่ดีคะคุณแจ๋วขา
ตีไข่ค่ะ ค่ะ แล้ว ให้สังเกตไข่นะคะไข่ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็
อ๋อ
ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะระหว่างที่ครูกิฟเนี่ยตีไข่ครูแจ๋วก็จะใส่น้ำมันพืชที่กระทะให้น้ำมันร้อนนะคะเราจะเจียวไข่ได้ก็กระทะต้องร้อนน้ำมันต้องร้อนนะคะไข่เจียวจะฟูแล้วก็น่ากินมากเลยค่ะ
อืม ตอนนี้ไข่ที่ครูกิฟตีเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะคุณครูแจ๋วคะขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรดีคะ
อย่าลืมสิคะสำคัญเลยคือ
โอ้ไม่งั้นจะเป็นไข่เจียวแสนอร่อยไม่ได้เลยเนาะแล้วก็นอกจากอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะเด็กๆก็ต้องใส่ผักลงไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผักอะไรก่อนดีคะคุณกิฟต์
เริ่มจากอะไรดีมะเขือเทศก่อนเนาะ
มะเขือเทศค่ะมะเขือเท ศ
อ่ะใส่มะเขือเท
อ่ามะเขือเทศ
ศ ตามด้วยอะไรดีคะสีส้มๆ
ต่อไป สีส้มแครอทค่ะ
แครอทนั่นเอ
โอเคค่ะต่อไปอะไรดีคะสุดท้าย
ง สีเขียวโอ้ยไข่เจียวเรามีหีลายสีเลยเนาะครูแจ
ต้นหอมผักช อร่อยมาก๋เลย
วอยากชิมแล้วเนี่ยอ่านะคะเราใส่ผักลงไปแล้วก็
อ่า คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันอีกตีเข้ากันอีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวครูแจ๋วนะคะจะดูน้ำมันกันนะคะว่าใช้ได้หรือยัง
อืม
อ่านี่ถ้าเราเอามืออย่างอย่าจุ่มลงไปนะคะไม่งั้นมือจะสุกนะคะเด็กๆนี่เราจะรู้เลยว่ากระทะร้อนนะคะ
เด็กๆช่วยคุณแม่ตีไข่แล้วก็หั่นผักได้แต่ว่าเวลาทอดเนี่ยเด็กๆควรจะ
มีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆนะคะ
ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนช่วยทอดให้นะคะเพราะว่ากระทะมัน
ร้อนมากน้ำมันก็จะกระเด็นค่ะคุณกิฟต์ค่ะ
ร้อนมากๆถ้าโดนนี่มือก็จะพองด้วยเนาะ
พร้อมยังคะ
เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บนึงนะคะ
นิดนึงนะคะครูกิฟต์
อ่ะกิฟตีรอไปเรื่อยๆเนาะ
น่ากินจังเลยค่ะ กิฟคะไข่ของเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้กระทะของเราก็พร้อมแล้วเนอะเพราะว่ากระทะของเราร้อนแล้วนะคะ
กระทะครูแจ๋วก็พร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวครูกิ๊ฟจะเป็นคนเทไข่ลงไปแล้วครูจ๋าจะเป็นคนเจียวไข่ให้เรานะคะ
พริกค่ะอ๋อได้เลยค่ะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวครูกิ๊ฟจะเทไข่ลงไปนะคะ
ไปเลยค่ะ เด็กต้องระวังหน่อยนะคะอย่าอย่าเทสูงนะคะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวไข่กับน้ำมันกระเด็นใส่เรานะคะ
อืมโอ้โห
ว้าว
ทำไมน่ากินขนาดนี้คะคุณแจ๋ว
ไข่เจียวแสนอร่อยสูตรครูแจ๋วกับสูตรครูกิฟต์ค่ะ
ถ้าเด็กๆอยู่ตรงนี้เด็กๆจะได้กลิ่นเลยว่ามันหอมมากๆนะคะ
หอมทะลุจอ
หอมทะลุจอเดี๋ยวจะใช้ส้อมนะคะในการช่วยกลับไข่นะคะ
นะคะ กลิ่นเป็นไงคะครูกิฟต์ใช้ได้ไหมคะ
หอมมากๆเลยค่ะ
ครูกิฟต์ชอบกินผักอะไรคะ
อยากทานแล้วเนี่ยคุณกิ๊ฟชอบกินมะเขือเทศกับแครอทนะคะ
ว้าวมีน่าล่ะครูกิฟต์ถึงสวยแบบนี้เพราะครูกิฟต์กินผักนี้เองนะคะเด็กๆอย่าลืมทานผักกินผักด้วยนะคะพร้อมยังคะหนึ่งสองสาม
พร้อมค่ะ ไข่เจียวนี่นะคะได้ประโยชน์ของอาหารห้าหมู่เลยเนาะมีทั้งผักมีทั้งโปรตีนมีทั้งน้ำมันเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าทานกับข้าวก็จะได้คาร์โบไฮเดรตด้วย
ใช่ค่ะร่างกายจะแข็งแรงนะคะ
แล้วก็เติบโตดีมากเลยไข่เจียวนี่นับว่าเป็นอาหารมีประโยชน์ไหมคะ
เป็นค่ะใครที่ทานไข่เยอะๆก็จะฉลาดด้วยนะคะ
มีประโยชน์มากเลย อ๋อนะคะคุณแต่ตอนนี้ไข่ของเราเริ่มสุกแล้วดูยังไงคะว่ามันสุกแล้ว
อืมไข่ก็จะไม่เป็นน้ำนะคะหน้าหน้าไข่ก็จะตึงนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ขอบไข่ก็จะเหลืองเข้มหน่อยนะคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะคุณกิฟต์
โอเค
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวคุณจะปิดแก๊สหน่อยนะ
อ่าคุณจะขออนุญาตปิด ปิดกระทะก่อนต้องปิดกระทะอ่า
เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่ปิดแก๊สก่อนที่จะตักนะคะน้ำมันมันก็อาจจะกระเด็นมาโดนเราได้เนาะ
ค่ะเยี่ยมค่ะ
ว้าวจานพร้อมแล้วไข่ของเราก็
ค่ะ
พร้อมแล้ว
ค่ะคุณจ๋าพร้อมแล้วนะคะ
คุณจะหุงข้าวรอหรือยังคะเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะ
เอ้ ยเราสามารถทานได้เลยได้เลยค่ะ
ระวังนะคะคุณกิฟต์ไข่ร้อนมากเลย
โอ้โห
ว้าว
น่ากินที่สุดเลยค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะไข่ของคุณครูแจ๋วกับคุณครูกิ๊ฟน่ากินไหมคะแพงเป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ อาหารดีมีประโยชน์ของครูแจ๋วกับครูกิฟต์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาเป็นไงคะครูกิฟต์
โอ้โหน่ากินมากเลยเป็นไข่เจียวแสนอร่อยจริงด้วยเอ๊ะ วันนี้คุณครูแจ๋วกับครูกิฟทำเมนูอาหารที่มีประโยชน์ไปแล้วตอนนี้คุณครูกิฟกับคุณครูแจ๋วฝากเด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะลองคิดค้นเมนูอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่จากนั้นอย่าลืมส่งภาพกิจกรรมที่ทำอาหารสำเร็จมาฝากคุณครูแล้วก็เพื่อนๆชมบ้างนะคะ
ครูแจ๋วกับครูกิฟต์กำลังรอชมดูอยู่แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย